ไป ให้อาหารหมาจรเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้ฟ้าสวย ยืนรอซับลาบแล้ว เนาะ เห่าอีหยัง ให้เขากินซุมื้อจิมาเห่า ทำไมอีแดง ทำไมอีแดงย่างขยักขยักล่ะแดง ทำไมแดงเดินขยักขยักล่ะ โอ้ เห่าหยังเดี๋ยวนี้ มา วันนี้ทำ โอ้ย เกาะหยังอยู่พุ่น มาเร็ว ดำมาเร็ว เร็ว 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 มาเร็ว เร็ว เร็ว มาเร็ว เร็ว มา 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 กล้ามาพุ่น กลับไปแล้ว โอ้ย มันไม่มารู้ มันไม่มา มันจะได้กินเหรอ มาเร็ว มาเร็ว ไปแล้วพุ่น ย่าน ไปไหน ไปไหน มาเร็ว มาเร็ว มากินเร็ว เร็ว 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 ฟ้าวหนีก่อนสนะ ย่านมัน เพื่อที่ได้กินนำเขา อีขาวก็ย่านเด้อนั่น ขาวก็ย่าน ฟ้าวหนี ย่าน หุ่น บักเฒ่ามาแล้ว บักเฒ่า บักแดง บักจ่าฝูงมันมาแล้ว เบิ่งอีดำจะมากินบ่ บ่กล้ามากิน เสร็จภารกิจของวันนี้นะคะ